เปิดใหม่ เอาใหม่ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ <coughs> ชื่อสุนันท์พนิษฐ์นะคะ อายุ 53 ปี อยู่จังหวัดศรีษะเกษค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชาราม หลักสูตร 7 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นขึ้นปีที่ 3 นะคะ อริยปัญญาตรี เป็นผู้ควบคุมอยู่สวนป่านาบุญหนึ่ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านสภาวธรรมช่วงไปบำเพ็ญนะคะ อยู่บ้านราชนะคะ <laughs> ก็หลายอย่างนะคะ <coughs> ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ พี่จิตอาสาทุกท่านเลยค่ะ ที่ให้มีโอกาสได้บำเพ็ญฐานงานนะคะ งานที่ได้รับผิดชอบก็คือล้างภาชนะ ห้องน้ำ ฐานงานครัวเก็บผักนะคะ ครัวก็คือไปช่วยหลังจากงานหลักเรานะคะ ล้างคือเรารับผิดชอบ ครั้งแรกก็ได้รับผิดชอบล้างภาชนะเขาเรียกว่าหางเล็กนะคะคุณลุก็รับงานกับพี่สมใจ <laughs> แล้วทีนี้ก็มีโอกาสอีกก็มองกันไปกันมาอีกอ้าวเขาบอกว่าห้องน้ำ นั้นก็รอบที่ผ่านมาเอาห้องน้ำทีแรกว่าจะเอาห้องน้ำเขาบอกว่าไม่มีใครล้างภาชนะก็เลยเอาภาชนะก่อนได้เราจะได้เรียนรู้งานทีแรกว่าจะไปเอาลำตั้งลำว่าไปเอาล้างห้องน้ำค่ะรอบนี้ <laughs> ตั้งใจเป็น ฐานเลยค่ะลูกแต่ว่าทุกอย่างไม่แน่เนาะ ทีนี้เราไม่มีฐานไม่ไปเอาล้างภาชนะนั้นก็ยกมือยกเอาทุกอันนั่นแหละค่ะก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงก็เราคิดว่าเอ๊ะงานที่เราเคยได้เห็นมองไปมองมาเราพอทำได้อยู่นะ ก็เลยเรียนรู้งานก็ได้มามีโอกาสได้ร่วมกันจับมือกันกับพี่อ้อยนะคะน้ำใจศิลป์กับน้องวาสนานะคะก็เป็น4คนนะคะกับพี่สมใจกับนันนะคะก็เรามีความสามัคคีเพิ่มขึ้นนะคะนันก็เห็นว่าอยู่ในโซลแกนของเราเนาะ ร่วมกันทำงานเป็นงานเด่นศิลป์ดีอะไรอย่างนี้นันก็คิดมีพลังเนาะการร่วมมือกันเราก็ได้ฐานงานเพิ่มขึ้นนะคะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนรู้สึกว่าจะคล่องแคล่วในการที่จะเป็นคนประสานดีมากเลยค่ะนันก็จะภาคเพียรเรียนแบบเอาแบบอย่างท่านนะคะคล่องแคล่วมากเลย และทีนี้ตอนเช้าตอนได้รับงานแล้วก็เครียดนิดหน่อยว่าเอ๊ะล้างภาชนะอันไหนอยู่ไหนยังไงเราฟังทำเราฟังตอนอปริหารเราก็คุ้นคิดแต่ว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เราจะทำงานเรายังไม่เป็นเลยเนาะนี่จะเอาอะไรที่ไหนยังไงเนาะจะใครเนาะจะมาเป็นพี่เลี้ยงเรา ตื่นขึ้นมาก็ตอนเย็นๆนะคะตอนอปริหาพี่หมวยเพิ่นมาบอกว่า พระอนันต์ภาชนะ ล้างอยู่ตรงนี้นะแค่นี้ก็ไปนอนนะคะครู เราก็งงรับทราบ <laughs> ก็ แล้วทีนี้ตื่นเช้าขึ้นมาแต่ตีห้าอันนั้นเราก็ตื่นแต่ตีสามกว่าๆนะคะก็รู้สึกว่ามัน ก็มีความรู้สึกว่าเราก็นอนอิ่มนะคะแต่มันรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการได้รับหน้าที่ใหม่นะคะลูก <laughs> แล้วก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไม่จะทำยังไงแบบไหนมาแล้วก็งอกแงกงอกแงกลงมาข้างล่างแล้วก็ไปนั่งฟังธรรมสวดมนต์ก่อนค่ะครูอันดับแรกค่ะก่อนเราจะทำงานอย่างน้อยก็ได้ไป ออกกำลังกายสวดมนต์ก่อนค่ะครู และที่สำคัญนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองน่ะชอบเป็นกิเลสมากค่ะครูว่าถึงเวลาร้องเพลงกับเพลงมาร์ททีไรมันรู้สึกว่า มันอยากไปร่วมกิจกรรมนะคะครูอยู่ที่ไหนแล้วก็มีโอกาสได้เต้นได้อะไรอย่างนี้มันรู้สึกว่าเราไปที่ไหนเราไม่ต้องห่อเหี่ยวเราอยู่ที่ไหนมันก็ต้องมีความสุขเนี่ยแหละคือการบำเพ็ญธรรมนั่นก็คิดว่าชีวิตเราต้องหลั่นล้ามีความสุขเพราะเราทุกข์มามากนั่นคิดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทีนี้นั่นก็ <coughs> พอได้มีโอกาสได้ไปนั่งแล้วก็สะกิดกันมองตากันกับพี่สมใจ ก็พี่สมใจนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่นันได้มองเห็นชัดนะคะพี่สมใจนะคะร่วมงานกัน พี่สมใจจะเป็นคนสุขุม คัมภีรภาพ นะคะ รู้สึกว่าเป็นคนมีน้ำใจ สิ่งที่นันมองเห็นได้ชัดนะคะตั้งแต่รอบๆที่ผ่านมาตามที่เราคุ้นๆกันมาอย่างนี้แหละว่ามีโอกาสเราร่วมงาน <coughs> งานกัน ก็คงจะมีความสุขมันก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกันมันก็เหมือนใจเราใฝ่คว้าอยากเอาภารกิจน้อยใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยมีโอกาสพี่สมใจบอกว่ายกมือยกมือก็ยกมือด้วยกันอย่างเงี้ย ก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำงานด้วยกันน่ะ พี่สมใจน่ะกับนันรู้สึกว่ามันจะ รู้สึกว่ามันคนละสไตล์นะ เพราะว่าอะไรเหมือนนันกับน้องนนท์ล่ะค่ะรู้นันรู้ว่านันต้องมีโอกาส ต้องมีบุญสัมพันธ์กับคนอย่างเงี้ย นันจะพยายามอยู่กับคนอย่างเงี้ย นะเพราะว่านันรู้ตัวเองว่านันเป็นคนยังไงนันเป็นคน พูดเร็ว พูดง่ายๆก็เหมือนนันเห็นขออภัยนะคะได้เอ่ยชื่อเหมือนพี่เขียวอย่างเงี้ย เขาพูดเร็วนันเป็นคนอีสานจะพูดเร็ว <laughs> คนไหนที่ฟังนั้นรู้เรื่องแสดงว่าคนนั้นมีสติสัมปชัญญะที่ดี <laughs> นะนันคิดว่านันต้องรักคนนี้มากๆคบคนนี้มากๆรักเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนันก็บอกว่านันจะพยายามเก็บเอาสิ่งดีๆที่เขามีเพราะนันไม่มีเหมือนเขาไง คือไม่มีสิ่งที่ว่าเขาเป็นคน เนาะ เร็วกับช้ามันจะมาพอดีไง นั่นก็พยายามปรับตัวเองให้มาก โดยที่เขาไม่รู้ตัวบอกว่านันต้องปรับให้มากที่สุดเพราะว่าอยู่กับเขานะคะครู นันก็พยายามเพราะว่าพี่เขามีอาสมใจนี่เขาจะมีดีมากมายที่เรามองเห็นในจุดที่เขามีนะคะโดยที่เราไม่มี <coughs> และทีนี้เวลาทำงาน อาสมใจน่ะเป็นคนที่ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเมื่อนั้นว่าอย่างเงี้ยได้กินอะไรได้แบ่งอะไรกับใครอะไรเหมือนเนี้ยเราทำงานด้วยกัน อย่างเงี้ยเหมือนเราได้กินอะไรเหมือนคนหนึ่งเขามาให้เราอย่างเงี้ยนั่นจะบอกว่ามีอีกอันนึงไหมจะให้ใครจะให้พี่สมใจอย่างเงี้ยเราเหมือนเราแอบกินคนเดียวเราต้องมีคุณธรรมเพราะว่าทำงานเหนื่อยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บมาทำนั่นก็รู้สึกประทับใจพี่สมใจและที่สำคัญอ่ะเวลาเราทำงานเราก็จะมานอนคิดแล้วว่าทำยังไงภาชนะเรามันต้องล้างน้อยน้อยลงน้ำเราจะไป present งานยังไง ให้กับ ผู้ร่วมค่ายนะคะ ผู้ร่วมค่ายผู้เข้าค่ายนะคะน้องพี่น้องชาวค่ายเราน่ะฟัง จะไปพูดยังไงเมื่อมีโอกาสได้ มานำเขามาอยู่ตรงนี้เราจะพูดให้ดีที่สุดสำหรับการทำหน้าที่ของเราก็ไปนอนคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้คืนนี้ผ่านไปแล้วนะ แทนที่เราจะล้างวันแรกนะคะคุณรู้ ทำงานผิดพลาดเราตึ๊บเราเดินไปก่อนเราไปเอาภาชนะ 3-4 อันที่ว่ามันมีน้ำล้างอันเศษอาหารก่อนแล้วก็มีน้ำยาแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดอีก3วันแรกเรามาวันที่2เรา มาล้าง ขยะก่อนขยะเศษอาหารมันต้องเทก่อนเนาะเราไปเรามาล้างตรงนี้เลย แต่ทีนี้วันที่2เราทำผิดพลาดแล้วเราน่าจะเอาน้ำที่สกปรกน้ำที่น้ำแฟบน้ำล้างน้ำยานี่ มาล้างเศษอาหารก่อน ขยะที่เราไปเทเศษอาหารทิ้ง แล้วก็มาล้างมันก็จะเป็นการประหยัดแล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีโอกาสพูดให้ชาวค่ายฟังว่าการประหยัดน้ำเราไม่ต้องล้างน้ำบ่อยๆอันไหนก็ช่างคือการประหยัดน้ำทุกเรื่องราวเลย เนาะน้ำอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะใช้หลายๆอย่างได้เราก็คิด คือ adapt การใช้งานให้มันได้ทั้งเซตเลยอย่างเงี้ยเราพูดกันนั่นไม่คิดเลยว่าพี่สมใจเขาจะไปต่อยอดได้ พรุ่งนี้มานะคะก็เลยมารีบมารายงานให้ พี่ต้นหลิวฟัง ฟังอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเราทำผิดพลาดไป พี่สมใจเขาก็พูดนะให้ว่าอาต้นหลิวว่าทำงาน ไม่ได้ทำอย่างนี้เลยอาต้นหลิวอย่างเงี้ย เขามาพูดอย่างนี้อาต้นหลิวก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ไปพูด present ให้สัก5 นาที10 นาทีสิให้ชาวค่ายได้ฟัง ทีนี้ไปมาไปมาอะไรนะนาฬิกาผิดพลาดบ่ช่วงนั้น อาต้นหลิวก็บอกว่าคงใส่ตัดรอบไปไปมาได้มาพูดเขาบอกว่าอ้าวได้อยู่ได้อยู่มันว่าก็เลยเชิญมาให้พูดไม่พูดก็เลยมาพูดอีกสามท่านนะคะ3 คน ก็รู้สึกว่านั้นรู้สึกว่า เราก็เรียนคือเรารู้สึกว่านันเราจะเป็น <laughs> คนที่พูดเร็วอันที่สองนะพี่อ้อยอันที่สามเราพี่สมใจเขาจะพูดได้ดีไง ตามมาตรฐานเลย อันพี่ต้นเลี้ยวบอกว่าพี่สุนันท์อ่านต้นเลี้ยวมีนันต้องปรับปรุงเรื่องความเร็วไหมใช่ใช่นะพี่สุนันท์วอลลุ่มลงนะจะได้พอดีนันก็นึกถึงจะพยายามพูดช้าลงช้าลงให้ได้เหมือนพี่สมใจนะคะคือสิ่งพี่สมใจมีสิ่งดีๆแบบเนี้ยก็มีแล้วค่ะคองไว้น่าจะดีต่อไปนะคะสิ่งนั้นอื่นเราก็มีผิดพลาดเนาะ เราพยายามปรับปรุงย้อนมองส่องตนที่ตัวเราให้มากที่สุดนั่นแหละจ้ะว่าเราไม่มีสิ่งใดเราพยายามเอาจากคนอื่นให้มากแต่จากนั้นก็ นันรู้สึกว่านันมีความสุข ขอให้นันได้อิงกับสิ่งดีๆ <laughs> กับอาศัยสิ่งดีๆให้มากๆนันยังไม่ได้เจอความทุกข์มากอันที่ว่า แล้วก็อีกอย่างนั้นก็ชอบแวะนู่นแวะนี่วันนั้นพี่สมใจจะไปพานันไปฟังธรรมค่ะพอดีจะไปฟังธรรมวันจันทร์เนาะ นันก็แวะไปเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่นก็เดินไปละ นันก็บอกว่าเราดีกว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนันก็แวะก็เห็นเพิ่นไปตั้งไกลแล้วนะนันก็บอกว่าโอ้ทำให้เพื่อนรอแล้วก็วิ่งตาม คือเราจะไปฟังธรรมเนาะมีห้องน้ำเราแวะก่อนน่าจะดีจะไม่เป็นภาระคนอื่นเขาเวลาเราไปลุกไปห้องน้ำตอนที่เราไปฟังธรรมมันก็จะไม่น่าเกลียดเกินไปอะไรเงี้ยน่าจะทำภารกิจตัวเองให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ยค่อยไปนันคิดอย่างนี้เนาะนันก็ขอโทษขออภัยสิ่งที่นันทำไม่ดีให้หมู่มิตร แต่นันเชื่อว่าเป็นหมู่มิตรดีตรงนี้แน่ๆเลยค่ะนันคิดว่าตรงนี้เป็นหมู่มิตรดีเพราะว่าพี่สมใจจะคอย support เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยค่ะคือหนึ่งละห่วงใยน้องนนท์ได้กินอะไรนี่ค่ะหนูนันประทับใจที่สุดเลยได้กินอะไรก็จะคิดถึงให้น้องนนท์อะไรเงี้ยให้น้องนนท์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าเป็นคนมีจิตเมตตาในความรู้สึกของนันนะคะลูก แล้วนันก็รู้สึกว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ว่านันต้องเอาไปเรียนแบบท่านหลายๆอย่างกับหมู่มิตรดีและที่สำคัญน่ะ แล้วเด็กๆนะคะคุณลูก นันไปที่นี่เด็กๆก็เยอะเนาะก็กอดกันรักกันอะไรเป็นสิ่งที่เราว่าเราเคยสัญญาว่าเด็กๆเขาบอกว่าป้าสุนันท์ ไปเล่นแบบกันกับหนูหน่อยสิป้ายังไม่มีเวลานะลูกถ้ามีเวลาก็จะแวะพอดีวันนั้นจะเดินกลับบ้านแต่มันมีเวลาอยู่ค่ะคุณลูกนิดหน่อย คือเดินเอาข้าวเอาของไปส่งละเด็กๆเขาก็วิ่งไปเห็นเราจะถือของเขาก็วิ่งมาเหมือนจะจ้องเราเด็กๆที่นี่นะคะน่ารักมาก เรารักเขาเขาก็รักเราจริงๆมาก็กอดหน่อยกอดหน่อยป้าเราจะกอดเขาก็เห็นเราก็จะกอดเรารักเขาเนาะมันความรู้สึกถ่ายทอดให้กัน ป้าสุนันท์จะกลับแล้วเหรออะไรอย่างนี้เขาจะมาถือกระเป๋าส่งเราเราก็มีเวลาว่างทีนี้พอเราจะเดินไปเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องถือละไงเด็กๆเขาไปส่งเราที่รถละแล้วก็มาตามอีกกลุ่มหนึ่งที่จะไปด้วยกันแต่มีเวลาอยู่แล้วก็ยังเดินไปแล้วก็เห็นเด็กๆยังตีอยู่เนาะเพราะว่าเขาส่งเราแล้วแล้วก็ไปตี <laughs> แป๊บหนึ่งไปตีแบดมินตันกับเด็กๆเราไม่ลืมสัญญาและน่าว่าได้เรามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าทำอะไรไม่ดีไม่อะไรก็ลืมสำนึกตอนที่แยกค่ายจากกันว่านั้นทำไม่ดีอะไรก็ขอโทษไปอยู่ที่ทุกวันนานจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ให้คุณลูกช่วยแนะนำส่งเสริมด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสาธุค่ะ
ถ้าตั้งใจดีแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอ ส่วนเพื่อนจะได้เป็นภาษาก็เป็น ประโยชน์ของเพื่อนไปเนาะ เพื่อนรู้สึกเป็นภาษาน่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เพื่อนได้เห็นกิเลสแล้วก็ได้ล้างกิเลสมันก็เป็นประโยชน์ของเพื่อน คือเจตนาเราก็ถ้าเจตนา ดีเราก็ไม่ได้มีวิบากอะไรนะคะ เราก็ ทำตามที่เราคิดว่าดีนั่นแหละ ซึ่ง ที่เล่ากันมาเนี่ย ทุกคนปรารถนาดีต่อกันหมด แล้วก็ รู้ว่าอยู่ นั่นแหละ รู้ว่ามันมี แต่ละคนก็จะมีจุดดีจุดด้อยใช่ไหมคะ เราก็ เลียนแบบจุดดีเพื่อนได้ แต่ว่าจุดด้อยเนี่ย เราก็เมตตาแล้วก็เบกขาไป ตรงที่ว่าเราเห็นสิ่งที่เพื่อนมีแล้วเราไม่มี บางที
เราก็คิดดูหน้าตา
คือสิ่งที่เรามีอยู่
อะไรกัน
มันมีเกิน แต่เพื่อนมีอยู่ในจุดที่ ขาดก็เป็นได้นะ ทุกคนก็ต้องมาอยู่ตรงกลางๆใช่ไหมคะ ตอนนี้มาคบกันอยู่เนี่ย แบบว่านิสัยที่ต่างหรือ วิถีที่ต่างอ่ะ ก็จะเป็นการทำให้สมดุลนะ
แล้วใช่นะ
คนเร็วก็จะได้ช้าลงใช่ไหมคะ แต่คนช้าก็จะได้เร็วขึ้น ถ้าเราเอาประโยชน์ได้นะ จากการที่ คำว่าเร็วขึ้นเนี่ย คือ อาจจะเป็นทางภายนอกได้ แต่ในใจอ่ะ ทุกคนจะต้องไม่ทุกข์เหมือนกันนะ เป้าหมายของทั้งสองฝ่ายนี่ก็คือ เร็วมันเห็นกิเลสอะไรที่เร็ว ทำไมถึงเร็ว เราก็มาล้างทุกข์ตัวนั้นใช่ไหมคะ ส่วน ช้าเนี่ยมันเห็นอะไรอย่าง พออสมใจมาพูด ช้ามันเป็นข้างนอก ข้างในมันก็อยากได้เร็วๆอยู่ แปลว่ามันมีความใจร้อนอยู่ อย่างเงี้ย ก็ได้ล้าง สิ่งนั้นน่ะเป็นเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายทุกคนคือไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ ไม่ทุกข์ จุดดีแล้วก็ เรียนรู้ปฏิบัติตามจุดไม่ดีแล้วก็เมตตากัน ก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข แล้วก็ปรารถนาดีต่อกันเนี่ย ร่วมงานกันก็ระลึกถึงกันใช่ไหมคะ นี่ก็ได้มีเพื่อนนะ เหมือนเพื่อนร่วมรุ่นนะ เพื่อนร่วมรุ่นทำงานด้วยกัน ขัดเกลากันไปเนาะ
ไม่หอม
ทำให้เวลามาค่ายแล้วมีเป้าหมายใช่ไหมมีเพื่อนรออยู่นะมาเจอหมู่
เขาก็
มาหาหมู่มิตรดีแล้วก็มาร่วมกันบำเพ็ญส่วนการอยู่บ้านก็มาส่งกันบ้านเอานี่แหละก็จะได้เป็นการเข้ามาหาหมู่นะคะ
เขาเนี่ยดี
ค่ะ
มีวัตถุดิบพร้อม
อนุโมทนาสุนันท์ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างก็ปรับเอาที่เรา เรียนรู้ไปมันจะค่อยๆดีขึ้นจากส่วนที่เราบอกว่าถ้าเราติดที่อันที่มันไม่ดี แต่มันก็ไม่ใช่จะหายไปเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ เราพูดเร็วแต่เราไม่ใจร้อนก็ได้นะ มันพูดเร็วไม่ใจร้อนก็ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าพูดเร็วมันเป็นอุปสรรคนะทำให้เพื่อนฟังไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็มาปรับพูดให้ ผู้อื่นฟังรู้เรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่าการฟังรู้เรื่องนี่มันก็คือเป้าหมายของการสื่อสารใช่ไหมคะ
เป็นนะ
ก็ทำประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ใช่เราพูดเร็วเพื่อนพูดช้าเดี๋ยวไปทำให้เหมือนเพื่อนพูดช้าให้เรากลับมาอยู่ตรงพอดีนั่นแหละ
ได้
พอดีถ้าเราทำได้แต่ว่าจุดเป้าหมายของเราก็คือไม่ทุกข์
เรา
บางทีคนพูดเร็วคนฟังเขาก็ฟังออกค่ะก็ฟังออก อยู่ที่เจตนาของแต่ละท่านด้วยจะให้พี่เย็นน้ำคำพูดช้าก็บางทีพอพูดช้าไม่เหมือนตัวตนของท่าน
เหมือนนัน นันถ้าพูดช้าๆเหมือน หลักคุณ รู้สึกมันจะไปไม่เป็นเลยค่ะมันนึกไม่ออกค่ะคุณลุแต่ถ้าพูดเร็วมันเหมือนมีเป็น step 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 ของเรานะคะคุณลุแล้วอีกฐานงานหนึ่งค่ะลุคุณลุขาลืมค่ะฐานงานการเมืองนะคะคุณลุนั่นก็รู้สึกว่าโอ้ยวันนั้นได้ทำเต็มที่ค่ะคุณลุมันสนุกสนานค่ะตอนที่ไปเดินนะคะคุณลุก็ได้ฐานงานเพิ่มอีกได้ช่วยพี่ผักบุ้งนะคะช่วยคนสมัครโอ้ยได้ตั้งเยอะก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องภาคเพียรทำให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดเนาะถ้าพูดถึงเราคล่องทางด้านนี้ ได้แยกกันกับพี่สมใจชวนกันเนาะคุณว่าพี่จะขอตัวไปโอ้พี่อ้อยกับนัน บอกว่าพี่ผักบุ้งขอตัวไปช่วยเนาะนันว่าอยากจะไปช่วยท่านหน่อยเพราะว่าไม่มีใครสมัครเท่าไหร่ ไปวันนั้นก็ได้ตั้ง20กว่าคนนู่นค่ะครูรวมกันแล้ว30กว่าคนก็เลยเป็นว่าโอ้ยเราก็ดีใจกันใหญ่เลยเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่เนาะสิ่งที่พี่ผักบุ้งเนาะเอ่ยชื่อท่านก็ให้โอกาสเรานะคะได้ไปช่วยงานท่านก็เป็นคนโอ้ยอันนี้ก็คัมภีรภาพมากเลยค่ะเย็นเย็นพี่ผักบุ้งเย็นเย็น <laughs> นันก็รู้สึกว่านันต้องอยู่กับคนอย่างนี้ เขาต้องค่อยๆพูดค่อยๆไปค่อยๆมานันต้องว่านอนต้องมาใกล้ชิดกับคนประเภทนี้มากๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าท่านก็มีสิ่งดีกลยุทธ์ต่างๆถ่ายทอดให้นันได้เข้าใจนันก็ได้ช่วยเขาขอบคุณพี่ผักบุ้งที่ให้นันได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านให้มีโอกาสได้มาชวนผู้เข้าค่ายได้ร่วมนะคะก็เป็นสิ่งดีขอบคุณตรงนี้มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะครู
ที่เรา
ค่ะ
การแปลด้วย
ค่ะ ต่อไปเชิญน้องนนท์ค่ะ
เราเริ่มต้นจากเมนูด้วยกันจะพูดแล้วก็อะไรยกตัวอย่างด้วย
น้องนนท์แล้วก็
ที่น้องรอเสิร์ฟเนี่ย
เพียร ดรเชงเปิดกล้องมาแล้ว
จริง
ทักทายพี่น้องก่อนหน่อยค่ะ
เอาที่สุดก่อนนะ
ดรผุษดีเจริญเอกค่ะ
ไหนค่ะ
เจริญธรรมทุกท่านค่ะ ฟังอยู่นะคะ ทั้งของอาสมใจและอาสุนันท์ค่ะ คิดถึงเลข10ของเฉงกับป้าแขกอยู่เหมือนกันค่ะ
ที่
<laughs> ทุกคนต้องมีโจทย์ของตนเองค่ะ
ว่า
ต้องมี balance
ไม่ได้
ค่ะ ฟังน้องนนท์ดีกว่าค่ะ น้องนนท์จริงๆก็ถือว่าเป็นคู่10ของอาสุนันท์อยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ นนท์ค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ กราบคารวะคุณลุงทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนันทพัฒน์ สุขเวชสิริ